สวัสดีครับ สวัสดีตอนสายๆครับผมวันนี้วันที่ 22 มกราคม 2566 ที่นี่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่แถวโคกช้างนะครับผมในบริเวณก็คือคนละซอยกับที่ผมตกหลังคานะครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนแบตเตอรี่กัน มาดูระบบเก่าที่พี่เขาใช้อยู่นะครับ เพราะว่าตอนนี้แบตเตอรี่เก็บไฟไม่ค่อยอยู่แล้ว ยี่ห้อที่ใช้นะครับแบตเตอรี่คือ 3K นะครับ ยี่ห้อดัง
125
125 แอมป์ใช่ไหมพี่
ไม่เติมทำแอมสี่ลูก
อ๋อ อันนี้พี่ต้องคอยเติม
ใช่
น้ำ
คอยดูน้ำกัน
คอยดูน้ำกันด้วย กี่วันเติมพี่
2 เดือนเดือนเดือนก็ดูทีนะซื้อน้ำกันมาโหเป็นหลายปีสองโหลอะ
2 โหล2 โหลใช้ได้ประมาณ
ใช้ได้ประมาณ สองครั้งอ่ะ
2 ครั้ง <laughs> อันนี้ใช้มาประมาณ3 ปีได้พี่
3 ปีได้แล้วชุดนี้
3 ปีตอนนี้คืออาการเก็บไฟไม่อยู่นะครับผม อันนี้ก็ต้องให้รื้อระบบ อันนี้พี่เขาติดตั้งทำเองนะครับ เป็นช่าง DIY เหมือนกัน ระบบก็เข้าใจคนเดียวนะครับผม คนอื่นไม่เข้าใจ <laughs> ส่วนอินเวอร์เตอร์ก็เป็น LV Top Sun นะครับผม รุ่นนี้เป็นแบบหม้อแปลงเทอรอย peak ได้ 3 เท่านะครับ ระบบ 48 โวลต์
3,500 วัตต์มั้ง
3,500 วัตต์
แบบแอร์ได้ไหม
ได้ครับพี่
แอร์ได้กี่ BTU
12,000ก็ได้พี่
ผมใช้18,000
18,000เลยเหรอ ถ้า 18,000เครื่องก็จะทำงานหนักแต่ว่าได้ไหมหม้อแปลงเทอรอยได้อยู่ เพราะว่าถ้าแอร์18,000มันจะกินอยู่ประมาณถ้ามันเครื่องมันทำงานนิ่งอะนะ ของพี่เป็นแอร์อินเวอร์เตอร์ไหม
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
ต้องดูที่ว่าเป็นแอร์อินเวอร์เตอร์หรือเปล่าถ้าไม่ใช่แอร์อินเวอร์เตอร์เนี่ยมันจะกระชากสูงเขาเรียกว่าถ้าแอร์อินเวอร์เตอร์เนี่ย
ก็ดู
มันจะ กราฟมันเหมือนกราฟของไฟมันจะค่อยๆ peak ขึ้นหน่อยๆหน่อยๆที่หน่อย แต่ถ้าเป็นแบบแอร์ Big Speed รุ่นเก่าๆ มันจะกระชากปึ้งเลย
อืม
แต่นี่ถ้าอยากรู้ว่า run ได้ไหมมัน ผมว่า run ได้อยู่ แต่ว่าต้องใส่ Sino timer ดัก เพื่อป้องกันการโหลดเกินไม่ให้เครื่องพัง
อืมถ้าใช้แอร์ก็ต้องตาม ช่างมาทำให้แล้ว
ครับ
โอ้นี่เอาไม่ออก เฮ้ยหมุนเข้าดีกว่าไม่หมุนออกเออผมบ้า
<laughs> อันนี้นะครับพี่ก็ต่อไว้ อีกอย่างหนึงครับอินเวอร์เตอร์นะครับ ให้ดูสังเกตที่พัดลมดูนะครับ ตรงนี้ให้ดูว่าเราข้างในฝุ่นเยอะหรือเปล่านะครับ ผมลองตรวจดูนะครับ
อืมไม่เคยดู
ถ้าฝุ่นเยอะนี่ แนะนำให้เอาเครื่องเป่าลมนะครับ เป่าฝุ่นออกบ้าง อย่าให้เกิดความชื้นนะครับ ผมถ้าความชื้นเกิดขึ้นเนี่ย ไอ้ฝุ่นที่มันเป็นคราบมันจะเหมือนขี้โคลน แล้วมันจะทำการ ทำให้บอร์ดภายในช็อตนะครับ ถ้าช็อตนี่เรื่องยาวเลย ก็คือ ถ้าซ่อมไม่คุ้มก็ต้องเปลี่ยนเครื่องใหม่ น้ำหนักกิโลพี่เนี่ย
โอ้20ได้เลย
โอ้ ผมช่วยยกไม่ได้นะ
ครับ
หลังไม่ดี อ่ะอันนี้ก็เริ่มลื้อลงนะครับผม อันนี้เราจะเอาแบตมาเปลี่ยนนะครับผมเปลี่ยนใหม่
อันนี้เอาไม่ออกเลย ไปไงเว้ย
ทวนเข็มนาฬิกาพี่
ออกนะ
ครับทวนเข็ม แฮปแฮปขี้เกลือขี้เกลือ ขี้เกลือเนี่ยอยากรู้ว่าขี้เกลือจริงหรือเปล่าต้องชิม <laughs> ถ้าเค็มแสดงว่าขี้เกลือแท้ อันนี้ต้องให้พี่เขารื้อลงนะครับเพราะว่า ผมทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย นี่อุปกรณ์ครบ แบตไอ้พวกนี้มันขายได้ไม่ใช่เหรอ
ได้ ขนาดนี้ก็ลูกประมาณ500ได้นะ
โอ้ ก็ยังดี ยังขายซากได้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปทำการช่วยกันรื้อก่อนนะครับ เดี๋ยวรื้อหมดบ้านเบิร์นรื้อออกหมดนะ <laughs>
ไม่ออกอะ
อ่ะมาดู NMC นะครับแบต NMC 81141 แอมป์48 โวลต์ขึ้นประจำการนะครับใส่ Active Balance 5 แอมป์นะครับผม 5 แอมป์คือ โมดูลละ 5 แอมป์นะครับรวมแล้วในระบบ 48 โวลต์เนี่ย มันก็ตกอยู่ที่ 10 แอมป์นะครับ Active Balance ตัวนี้เหมือนเดิมครับไม่ใส่ BMS อันนี้แล้วแต่ความเข้าใจนะครับถ้าคนใช้เป็นก็จะเข้าใจนะครับว่า จริงๆแล้วในระบบ แบตเตอรี่ NMC บางคนกลัวความปลอดภัยโดยที่ไม่ใส่ BMS นี่ก็กลัว ผมใช้จากประสบการณ์ 2 ปีไม่ใส่ BMS นะครับอันนี้ก็ไม่ใส่เหมือนกันส่วนใหญ่ที่ประกอบจากผมไปไม่มี BMS นะครับ มันอยู่ที่เราควบคุมการชาร์จครับถ้า MPPT ควบคุมการชาร์จได้ดีมันก็ไม่มีปัญหาครับผม ตัวนี้ให้กำลังไฟอยู่ที่ประมาณ 8,000 วัตต์ก็คือ 8 หน่วยนะครับ ประมาณ 8 หน่วย แต่ถ้าเราใช้งานจริงก็อยู่ราวๆ <coughs> ประมาณ 7 หน่วยนะครับ อ่ะตอนนี้พี่เขาเสียบกาน้ำร้อน กับตู้เย็น 2 ตู้นะครับผมตัวนี้อินเวอร์เตอร์ขนาด 5,000 วัตต์นะครับเป็นของ LV Topsun วันนี้พี่ให้ผมมาเปลี่ยนแบตให้ กินไป 17% นะครับผม ตัวนี้ผมยังไม่เคยใช้นะก็เดาๆทางเอา พี่ก็น่าจะไปต้มน้ำ ต้มกันน้ำร้อนกับตู้เย็นไปดูที่ว่าตู้เย็นขนาดกี่คิว นี่ก็สาย DIY นะครับดูแบตเตอรี่ <laughs> นี่ มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ขออนุญาตเข้าบ้านนะครับผม
ครับ
กันน้ำร้อนเสียบแล้ว ตัวนี้กินกี่วัตต์ ตัวนี้700วัตต์นะครับผมกันน้ำร้อนนะ700วัตต์ ดูตรงนี้นะครับ700วัตต์ กับตู้เย็น2ตู้ที่เสียบไว้ นี่
เย็นเก่า
อันนี้เสียบกันร้อนตัวนี้ด้วยใช่ไหม
ไม่ติด
อ๋อไม่ติดมันไม่ติดคืออะไรมันพัง
มันก็เคยใช้อยู่นะแม่ก็ใช้อยู่มันไม่ติดที่เราไม่ใช้ไม่ติดอ๋อ
นั่นไงนั่นไงอยู่ที่ อ๋ออยู่ที่ปลั๊ก <laughs> ตัวนี้ 1,500 วัตต์นะ
เออ
เมื่อกี้700
แป๊บเดียว
วัตต์
อันนี้แป๊บเดียวร้อนอ่ะ
ร้อนครับร้อนไว
แป๊บเย็น
นี่ตู้เย็น
นี่เครื่องนึง
นั่นเสียงเดือดแล้ว888แล้วเนี่ยดูความโหดของมันนะ นี่ตู้เย็นโอ้โหตู้เย็นของเยอะ
นี่ก็ โต้หนึ่ง
ตู้เย็น2ตู้ที่เสียบไว้
ตู้เย็นสองใหญ่สองประตูหมด
2ประตูนี่น่าจะกินอยู่ประมาณเอ๊ะป้ายอยู่ตรงไหน
ข้างใน
ข้างหน้าเหรอ ปกติอยู่ข้างนะพี่ไม่ใช่ นี่ ไปดูว่ากินกี่วัตต์ตัวนี้100 วัตต์เองพี่ กินอยู่100 วัตต์ แสดงว่าเป็นอินเวอร์เตอร์ป่ะ ใช่ไหม
น่าจะใช่เครื่องนี้เครื่องใหม่
อ๋อตั้งเครื่องใหม่อินเวอร์เตอร์พี่กินน้อย ตัวนี้ 7.4 คิว กินอยู่100 วัตต์
ข้างนอกนั้น10 กว่าปีแล้ว
โอ้10 กว่าปีก็กินมากกว่าแน่นอนอยู่แล้ว ตัวนี้ก็คือเสียบกันน้ำร้อนสองตัวนะครับสุดโหดก็คือตัวนี้ 1,500 วัตต์กับตู้เย็นอีก2ตู้นะครับอันนี้รุ่นเก่านะ กับกันน้ำร้อนอีกนี่อีก1ตู้ไอยอีก1ตัวไม่ใช่1ตู้เดี๋ยวเราไปดูหน้าจอกันโหลดอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าบอกเลยถ้าแบตน้ำจ่ายไม่รอดพี่
อืม
ถ้าแบตน้ำรุ่นเนี้ยนะ เนี่ย รุ่นที่เปลี่ยนลงเนี่ยไม่รอดนะ ร่วง พี่เคยลองไหมล่ะว่ามันใช้ได้หรือเปล่าโหลดขนาดนี้
ไม่เคยไม่กล้า
ไม่กล้าตอนนี้โหลดอยู่ที่ 46% นะครับผม อันนี้พี่ต้องนะอนาคตพี่ต้องเปลี่ยนสายนะ สายมันเล็กไปพี่
ครับ
จะเล่นกับแอร์ก็เปลี่ยนสายเป็นสายซิลิโคนดีที่สุด เอาสักเบอร์35
เดี๋ยวให้
square มิล
รอช่างหลังหายแหละจะเรียกมาอีกที
<laughs> โหลดไป 46% ตอนนี้กินอยู่ประมาณ 1,500 2,000 ประมาณเกือบ 3,000 วัตต์พี่ ตู้เย็นด้วยนะตู้เย็น2ตู้กับการน้ำร้อน2ตัวไอตัวสุดโหด 1,500 วัตต์กับตัว700 วัตต์เนี่ยโหลดอยู่ 46% มาดูแบตเตอรี่เหลือที่เท่าไหร่50 โวลต์เมื่อกี้อยู่ที่ 50.8 นะ เนี่ยกระชากขนาดนี้ยังไม่ร่วงเลย ถ้าเป็นแบตพวกนี้นะเรียบร้อยครับ กระชากปุ๊บ
ที่เคยเห็นหน้าจอมันไป45 48อะอยู่เลขตัวนี้
ตัว
ของเดิมมันเนอะ
นี้ใช่ไหมพี่
อ่า
คือมันลดลง มันดึงละ 49.6 พี่ใส่แผงสักสอง
เพิ่มแผงนะ
ครับผมเพราะว่าตัวนี้รับได้6แผง
แผงก็300 วัตต์เท่าเดิม
ครับผม อันนี้วัตต์ ผลิตน้อยไปพี่
อืมเดี๋ยวรอช่างหายแหละมาขึ้นให้หน่อย
<laughs> ไอ้ขึ้นราคา
ขึ้น ขึ้นเองไม่ไหว
ผมว่าบริเวณนี้แถวมันอาถรรพ์นะนะ <laughs> อาถรรพ์นะแถวเนี้ย ไป50.4
นี่ยังไม่เอาไฟบ้านเข้า
จำเป็นพี่ถ้าพี่ใช้พอพี่ไม่ต้องเอาเข้าหรอก
เดี๋ยว
ไม่ต้องเอาเข้าลองไม่เอาเข้าดูดิ
ทักวันเมื่อนะ
ใช่
เพราะว่า
วันนี้ชาร์จให้ปล่อยมันใช้ให้มันเต็มเลย
อืม
ไม่ต้องเอาเข้าหรอก
เออครับ ลองดูลองดู
ผมมันรอด วันนี้ปล่อยมันชาร์จไปเลย แล้วก็ตัวแบตพี่ก็หาไม้กระดานก็ได้พาดเทินเลยมีแมวไหมเนี่ย
ไม่มีมีแมวข้างบ้านเดี๋ยวหาอะไรคลุมซะหน่อย
ครับ ครับ
กระมังมี
กระมัง
อืม
กระมังมันเป็นพลาสติกพลาสติกไม่ค่อย work
ตรงไม้เหรอ
ไม้ดีกว่าพี่ไม้กระดานเราเนี่ย
เออเออ
พาดไว้เฉย
โอเค
นี่ผมปิดกันช็อตแล้วไงไม่ให้อะไรมาโดนไง
ครับ
เนี่ยเพราะว่าความแรงของมันบอกเลยว่าสุดๆแบต NMC อ่ะ
ถ้าจิ้งจกโดนขั้วนี่ดูดไปเลยจิ้งจกอ่ะ
จิ้งจกถ้ามันไม่ข้ามขั้วไม่ดูดพี่ มันเหมือน
แล้วมือจับได้ไหมเนี่ย
ลบอยู่นี่ไง จับได้เนี่ย
เออเออ
เดี๋ยวต้องสั่นให้ดูก่อน
อ่ะลองไม่เอาไฟบ้านเข้าอินเวอร์เตอร์นะ
ครับผมเราไม่เอาไฟบ้านเข้าหรือว่าพอผมว่าพออ่ะ
โอเค
ถ้าใช้กับแอร์ก็เปลี่ยนแค่เปลี่ยนสายแบตพี่
ครับ
แล้วก็จุดของจุดนี้เดี๋ยวผมพาไปดู จุดนี้พี่ ผมว่าปลั๊กที่มาเสียบอย่างเงี้ยไม่มีมันไม่ค่อยมีความปลอดภัย
อืม แล้วจะเอายังไง
ให้เข้า terminal พี่ terminal มันน่าจะมีตรงนี้ terminal ตรงนี้ เนี่ยพี่เปิดฝาดูมันจะมีคำว่า
อืม
AC in AC output
นี่เนี่ยอันนี้ตรงนี้แหละ
นะครับ AC output เพราะว่าทำไมเราจึงให้เข้าแบบ terminal terminal ก็คือ มันขันแล้วมันแน่น มันจะต่างจากพวกปลั๊กที่เสียบใน
แล้ว
กรณีกระแสสูงๆอะ
ใช้ terminal แล้วผมจะไปเข้าตรงไหนกับบ้านนะ
ไหน
เข้าไหนกับบ้านเข้า
ไม่อันนี้มันไฟมันเข้าอยู่แล้วพี่เนี่ย
ไม่ใช่คือจะใช้ไฟเอาพุทเนี่ยคือเอาไปใช้ไฟ ใช้แทนอันเนี้ย ถ้าเกิดใช้ terminal เนี่ยผม
ครับผม
เอาอะไรเสียบปลั๊กมันนะ คือตัดสายนี้เลยใช่ไหม
ใช่พี่ก็เสียบเข้านี่เลย
ตัดสายปลั๊กนี่ใช่ไหมเอาเข้าเถอะเอาเข้านี่
ถ้าให้ดีพี่เปลี่ยนสายดีกว่า ถ้าจะใช้กับแอร์นะ
อืม
พี่ใช้สายที่มันใหญ่กว่านี้
อืม
เอาสักเบอร์ 2.5 แล้วก็เข้านู่นเลย
อืม ครับ
แล้วส่วนเราจะแยกปลั๊กแล้วค่อยต่อปลั๊กออกมาอีกทีนึง เหมือนไฟบ้านเราอะเอาต่อปลั๊กแต่ถ้าไปเสียบเงี้ยก็โหลกกันอย่างสูงอันตรายนะพี่
เอา terminal ใช้ terminal แล้วก็ใช้สายขนาดนี้
ใช่ใช่พี่นั่นแหละแบบนั้นเลย
แล้วก็เข้าปลั๊กเข้าปลั๊กแล้วก็เอาปลั๊กดีๆหน่อยก็เอาพวกนี้ก็เสียบปลั๊กเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับผมใช่ เพราะว่ามันกระแสเวลาที่อย่างเช่นที่พี่เล่นแอร์ปุ๊บกระแสมันสูงทำไมเขาไม่ให้เอาแอร์ไปเสียบปลั๊กเพราะว่าอาการกลัวมัน arc
อืม
เพราะว่าปลั๊กมันคลอนได้ไงพี่แต่ถ้า terminal คือมันจะไม่คลอน
คือ บางที่จะต่อเข้าแอร์ก็ต้องไปที่เบรกเกอร์ในบ้าน
ใช่ครับผมใช่เลยครับ แต่ให้ดีพี่ก็
รอ
ต่อจาก terminal ไปแล้วก็ไปทำตู้คอน sumer ต่างหาก
เออ
เป็นระบบโซลาร์เซลล์
รอรอ รอจานหาให้
ใช่ <laughs> แล้วก็ค่อยเดินไปที่จ้ำที่แอร์อะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ถ้าใช้แบบธรรมดาก็กระแสไม่สูงก็เช่นพัดลมตู้เย็นก็ไม่เท่าไหร่
ครับ
แต่เล่นแอร์ต้องเข้า terminal อย่างเดียวเลยพี่
ครับ
เพราะว่าอาการของปลั๊กถ้ามันหลวมมันคลอนมัน arc ได้
ครับ
ไอ้ที่เกิดอาการไฟไหม้ก็เพราะปลั๊กไม่แน่น
ครับครับเข้าใจครับ
ก็เปลี่ยนสายแบต ใส่เบรกเกอร์ตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่เป็นเบรกเกอร์ที่ตัวใหญ่กว่านี้แบบเดียวกับที่บ้านผมอ่ะมันเฉพาะของมันโดยตรงไอ้อย่างเงี้ยก็คืออาการแบบเนี้ย เวลาอากาศเย็นนะครับสายที่เป็นฝอยเป็นสาย DC แบบนี้นะ มันจะหดตัวมันทำให้หลวมได้จริงๆอ่ะเราขันแน่นแล้วแหละแต่ว่าอากาศเย็นปุ๊บมันหดตัวเป็นฝอยไง
คือเปลี่ยนเบรกเกอร์ตัวนี้
ใช่เปลี่ยนเบรกเกอร์ตัวนี้แล้วก็เปลี่ยนสาย
เป็น DC
ครับเป็น DC
แล้ว กี่แอมป์อะ ตัวใหญ่
เอาสัก125แอมป์
25แอมป์
ครับผม คือเบรกเกอร์ต้องใช้เฉพาะของมันคือ DC ก็คือ DC เพราะอะไร safety เวลาที่มีปัญหาปุ๊บมันจะทิปลง
อันนี้ก็125แอมป์อันนี้ก็เปลี่ยน125แอมป์
อันนี้
DC
อันนั้นไม่ต้องเปลี่ยนพี่
อันนี้ของ AC
อันนี้ของ AC โดยตรง32แอมป์ใช้ได้อยู่พี่ เฮ้ย63แอมป์อันเนี้ยใช้ได้ แต่อันเนี้ย คือต้องใหญ่ เป็นเบรกเกอร์
125
MCCB
MCCV
MCCB ครับ
MCCB
ครับ
จดไว้ก่อน125แอมป์
แล้ว125แอมป์ที่บ้านผมมี
มีใช่ไหม มีเดี๋ยวผมขี่รถไปหา
ได้ครับผมบ้านผมหาไม่ยากครับ
ขี่รถไปซื้อ จะเปลี่ยนเองได้นะเปลี่ยนเองได้นะ
ได้ แต่คืออันนี้ก็ไว้เป็นวิทยาทานเพราะว่าบางคนไปใช้เสียบอย่างเงี้ยอันตรายพี่ ถ้าสายหดตัวเกิดการอาร์คพวกไฟไหม้
คือ อันนี้มันเฉพาะหน้าคือถอดจากอินเวอร์เตอร์อันเก่าที่เสียเอามาใช้เพราะช่างเขาไม่มีมา
เฉพาะหน้า ครับอ๋อ ครับ เดี๋ยวเรื่องปรับปรุงระบบเดี๋ยวว่ากันอยู่พี่โลแค่นี้
ครับ ครับ10 นาทีถึงแล้ว
นะ15 นาทีอะ
5 นาที
เลทเต็มที่ <laughs> อ่ะโอเควันนี้ก็มาถ่ายให้ดูกันนะครับผม แล้วเดี๋ยวความคืบหน้าอะไรเป็นยังไงก็
ครับเดี๋ยวแจ้งให้ทราบ
เดี๋ยวแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งวันนี้ก็มาเปลี่ยนแบตให้พี่เขานะครับผมเพราะว่าแบตรุ่นเก่านี่คือเสื่อมสภาพเป็นแบตน้ำอันนี้บอกเลยว่าพี่ไม่ต้องไปเติมน้ำกรองน้ำกัดอะไรมันแล้ว
อ่า
ใช้อย่างเดียว
อันเก่านี่เดินผ่านก็ต้อง เล็งดับน้ำดีอยู่ก็
อ๋อ
เดี๋ยววันนี้จะลองดู ไม่เอาไฟบ้านเข้าเนี่ย
ครับ ครับ
เหลือเท่าไหร่
แต่ว่าให้มันชาร์จเต็มก่อนนะ ตอนนี้มันอยู่ที่50โวลต์เอง
แล้วถ้าแบตเต็มนี่เราดูได้ไงว่ามันอยู่ตรงไหน
อันเนี้ยมันจะขึ้น 100% นะไอ้ตรงเนี้ยมันจะขึ้นว่า56พี่
เออ
ตอนนี้มันอยู่ที่50ใช่ไหมล่ะ
56คือค่าของแบตเต็มของโมดูล
ใช่ใช่เต็ม ครับผม
อันนี้คือ86คือยัง
86%เป็นเปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่สองก้อนนี้
ใช่ครับผมครับ
รอให้มันเต็มร้อยที่คืนวันนี้แล้วก็พอหมดแสงปุ๊บถึงนี้ใช้ไฟไปเรามาดูว่า
ครับผม ครับ มันเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ใช่ครับผม
เหลือกี่เปอร์เซ็นต์คือแบตอันเนี้ยนะถ้ามันเหลือมากแสดงว่าแบตนี้เอาอยู่
ครับผม
ทั้งคืนไม่ต้องใช้ไฟบ้าน
ครับผมก็คือให้ดูตัวนี้อีกอย่างตัวนี้ถ้าต่ำกว่า48ปุ๊บแสดงว่าแบตเริ่มหมด จริงๆไม่หมดหรอกไอ้ตัวเนี้ยพวกเนี้ยคือเราไม่ดึงลึกเกินไปมันจะอยู่ได้กับเรายาวๆ
สี่
48 โวลต์
48 โวลต์ถ้าต่ำกว่า48
ใช่ตัวเนี้ย
โวลต์นี่ต้องเปิดไฟบ้านช่วยไหม
ใช่ใช่เอาไฟบ้านเข้ามาช่วยแล้ว
เออ ถ้า50นี่เต็มไม่เป็นไรแต่อยากให้ต่ำกว่า 48
ไม่เป็นไรครับผม ครับผมอย่าให้ต่ำกว่า 48เอาสัก56กำลังดี56ให้มันขึ้น56อ่ะเต็ม
48 นี่ 56
56โวลต์
56 โวลต์นี่นะตัวนี้นะ
ใช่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 ครับตอนนี้มันอยู่ที่50โวลต์ไงพี่ เนี่ย50โวลต์ให้มันขึ้น ไปที่56
คือแสงชาร์จ
ครับผม
เข้าแบต 56
ครับครับ
ใช้อย่าให้ต่ำกว่า48
ใช่ครับผม
ถ้า48จะใช้ไฟบ้านช่วยเลย
ครับผม
โอเคเข้าใจครับ
คือแบตพวกเนี้ยถ้าเราดึงไม่ลึกมากมันอยู่กับเราได้ยาวรอบชาร์จมันอยู่ที่การใช้บางคนไปดึงจนแบบหมดเลยอ่ะอันนั้นอ่ะ มันจะ คุณภาพของมันก็จะต่ำลง
คือ48ปุ๊บไฟบ้านเข้าเลย
ครับ ใช่ครับผม นี่ชาร์จให้เต็มผมว่ายังไงก็รอดอะ ยังไงก็รอด อ่ะโอเคนะครับคลิปเริ่มยาวละ
ครับ ครับ
ส่วนใครจะปรึกษาระบบโซลาร์เซลล์กับผมบ้านๆนะครับย้ำว่าไม่ใช่ช่างทำที่ใช้งานได้
คิดเงิน
<laughs> ที่เบอร์โทร 0956267259 นะครับ 0956267259 ID Line ก็เป็น N เล็กครับ non 2659 non 2659 วันนี้มาเปลี่ยนแบตเตอรี่ผมไม่ได้คิดค่าแรงนะครับ
ขอบคุณครับ
ไม่ได้คิดค่าแรงมันคือมาช่วยกันเราอยู่ในพิโลกก็มันไม่ไกลมากพี่ โอเคนะครับย.ยักษ์เขี้ยวใหญ่สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ